วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
ชื่อว่าพี่พาจะเอากล้วยไปให้คนอื่น
<laughs> วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ เราจะทำอะไร กล้วยบวชอะไร
กล้วยว่าเช็
กล้วยบวชชี รู้ไหมว่ามีอะไรบ้าง ก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
กล้วย
บาอะไร English language
เนี่ยเนี่ย
banana นี่ล่ะ
น้ำตาลปี๊บ
ของชอบหนูใช่ไหม ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร coconut sugar
โคนาจูก้า
และอันนี้ล่ะ sugar
Stop.
อันนี้คือ salt นี่ salt และอันนี้อ่ะ กะทิภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร coconut milk
Coconut milk.
แล้วมะพร้าว น้ำมะพร้าว coconut
Coconut mother coconut.
รู้เปล่าเริ่มแรกเราต้องทำอะไรก่อนคะ เอากล้วยไปทำอะไร
เอากล้วยไปทำไปต้ม
ไปต้ม เดี๋ยวเราจะเอากล้วยนี่นะไปต้ม โอเคไหม
กล้วยเห็นน่ากลัวจังฉันมีกล้วย
ต่อไปเราจะทำอะไรคะ ต้ม
ต้ม
ต้มกล้วย
ทำกล้วยเลย
นี่แม่จะทำให้ดู
ต้ม
ทำแบบนี้นะคะ อ่า ทำแบบที่เราทำทำไหม
อ๋อ
ลองไหม
ถ้าอยู่ใกล้มันจะร้อนไหมคะแม่จ๋าหนูกลัว
ไม่ร้อนมากค่ะ นี่ไงหนูค่อยๆวาง ลองไหมล่ะ นี่แบบนี้
เอาสูงๆแล้วตุ้มแบบนั้นเลยเหรอ
นี่อ่ะนี่นะวางแค่จับกับแม่นี่แม่จะสอน อ่าเห็นไหมอ่ะหนูหยิบหนูหยิบ
แม่
ไม่โดน อ่ะหนูหยิบส่งมา หนูหยิบมาให้แม่ อ่ะหนูช่วยแม่จะหยิบ
ไม่ใช่ไม่ได้อยู่
มันร้อนเกินไปใช่ไหม
ใช่
มันอันตรายใช่ไหม อ่ะหนูช่วยแม่จ๋าส่งมา ร้อนๆต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าเด็กจับตอนสุกมันร้อนนะมันเด็กจะพองนิ้วเลยอ่ะ
อืม รู้ไหมว่าต้มกล้วยช่วยเรื่องอะไร รู้ไหมคะ รู้ไหมคะ
กระทะมันเริ่มจะร้อนขึ้นเนี่ย
ใช่แม่จ๋าให้ต้มกล้วยเพราะว่าอะไรรู้เปล่า
เพราะว่าทำให้มันไม่ดำ
ถูกต้อง มันจะได้ไม่ดำ
ทำไมมันน้ำอ่ะแม่จ๋า
โอเค เดี๋ยวเราช่วยเรื่องอะไรคะลูก
ไอ้กล้วยมันร้อนเกินไป
อ๋อเหรอคะ
อยากรู้เดี๋ยว
เพราะว่าอะไร
เดี๋ยวเจ็บตรงนี้
มือพองใช่ไหม เพราะกระทะมันร้อนใช่ไหม ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยใช่ไหม
ร้อนมากๆอ่ะ ตัวสั่นร้อนกว่าอีกไหม
จ้า
สั่นร้อนไหมถ้าไปจับสั่นจะร้อนที่สุดในทั้งโลกเลยอ่ะรู้ไหม
จ้า อ๋อเหรอคะ อ่ะโอเคค่ะ อ่ะเรามาดูกันสิ มันใกล้สุกยัง แม่จ๋าจับได้ใช่ไหม
โอ้โห
แต่ก็ต้องระวัง
เมื่อกี้หนูดูอันนี้มันยังมีสีดำอยู่เลยแล้วมันหายไปได้ไงอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
ว้าว
นี่
เนี่ยแดง
กล้วยเริ่มแตกแล้วเห็นไหมคะ เราก็จะเอามาแช่น้ำพักให้มันเย็นก่อนกล้วยไปแช่แล้วเดี๋ยวแม่จะปอกเปลือกแล้วก็หั่นนะคะ โอเคไหม
นี่แล้วเหรอ
นี่กล้วยที่แม่ต้มเสร็จแล้วนะคะ แม่หั่นเป็นลูกเต๋าเท่านี้เห็นไหม ชิ้นพอดีคำใส่หางกะทิเห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวใส่ น้ำมะพร้าวลงไปด้วย
โห
อืม อ่ะพี่พาใส่ใบเตยเลย
Yeah, this is my competition.
ใบเตยช่วยทำให้มันหอมขึ้น
Yeah,
แล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆคนมันนะคะ
yeah.
ไม่ให้มันแตกเห็นไหม
โอ้ให้หนูโคนหน่อยนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลปี๊บหรือ
กะ นานอันนี้
coconut sugar ใช่ไหมคะ พี่พาจะใส่เองไหม
ใส่เอง
อ่าค่อยๆเทลงไปนะ
นาน
แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ
มันเหนียว
ใช่เอาคนเลยค่ะ ค่อยๆคนมันอย่างนี้
โอ
แบบนี้อ่า
้ ให้หนูทำเองเลยเลย
เราจะผสมไปเลยนะ
เลย
พี่พาค่อยๆคนนะ
นู่นนู่นนู่น
ไม่ต้องตกใจ แม่เร่งไฟเฉยๆหนูตกใจใช่ไหม
เมื่อกี้หนูร้อน หนูร้อน
อ่าต่อไปนี่เขาเรียกว่าอะไร ชูการ์ใช่ไหม
ไม่ใช่ตกใจร้อน
แม่เทเองได้ไหม อ่า
ว้าวให้หนูคนหน่อย
อ่าหนูเป็นคนคนสิคะ หนูเป็นคนคนนะ แล้วก็ใส่ ซอล หนึ่งช้อน
ให้หนูใส่หน่อย
อ่ะ หนูเอาตะบวยมาสิ หนูเอายกตะบวยขึ้นมา ตะบวยยกนี้ขึ้นมา หมดยัง อ่ะ เดี๋ยวแม่เทให้ หนึ่งช้อน เกลือสีชมพู แล้วหนูก็เป็นคนคนนะคะ
ได้
อืม ค่อยๆคนช้าๆนะ ค่อยๆคนช้าๆลูก
น้ำตาลปี๊บจะเป็นแบบนี้
สีน้ำตาลปี๊บผสมกับกะทิไงคะลูก อ่ะ คนๆสิคะลูกเร็ว คนเป็นวงกลมเป็น circle อ่ะ อืม เยี่ยมมาก ให้ น้ำตาลละลาย เดี๋ยวเรารอจนเดือดเดือดเสร็จแล้ว เราค่อยใส่มะพร้าวอ่อนที่เราเตรียมเอาไว้ นี่ใช่ไหม เรามีมะพร้าวอ่อนยังค่ะยังค่ะ
ขอหน่อย
ยังไม่ใส่ ต้องรอให้กะทิเดือดก่อนค่ะลูก ตอนนี้แม่ใส่หัวกะทิลงไปแล้ว แม่ต้องรีบคน วันนี้เราใช้กะทิสดนะคะ กะทิคั้นสด สีพี่พาดูสีมันเปลี่ยนไหมลูก แม่ใส่หัวกะทิไปแล้วดูสิคะ สีเปลี่ยนไหม
ไอ้สองยำนี่
อืม ยัมมี่เลย กะทิเริ่มเดือดแล้ว แม่ก็จะใส่มะพร้าวอ่อนลงไป
ไม่รู้ใส่
มันร้อนลูก มันร้อนค่ะลูก อื ตอนนี้เราก็จะได้น้ำกะทิมะพร้าวอ่อน เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือใส่อะไรลูก จำได้ไหมว่าใส่อะไร ใส่อะไร
ใส่กล้วย
ถูกต้องเราต้องใส่กล้วย เพราะไม่งั้นมันจะไม่ใช่กล้วยบวชชีใช่ไหมคะ
ใช่ กล้วยไปจะเลยไม่หวาน
เดือดแล้วเราก็จะใส่พระเอกของงาน ค่อยๆเทลงไป อืม เดี๋ยวเราก็จะต้มกล้วยให้เข้ากับกะทิ เดี๋ยวเราก็จะได้กินกันแล้วค่ะพี่พาว เต็มหม้อเลย กล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราให้มันเข้าเนื้ออีกนิดก็จะได้กินกันแล้ว ตอนนี้เราแบ่งออกเป็นสองหม้อเนาะ เพราะว่าเรากลัวมันจะหกเสียดายกะทิหกตรงก้นนะคะ อืม จริง
กล้วยบวชชีอ่อนนะแม่ดักกับพี่พาวทำให้ป๊าป๊าค่ะ ยิ้มสวยๆค่ะ เอ๊ะ
<laughs> ไหนหกแล้วใช่ไหมคะ กล้วยบวชชีหกแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ไม่หก ไม่ชีหกอ่ะ
ทำยังไงดีคะ
โอ้มัน
ป๊าป๊าจะได้กินไหมคะ
รั่ว มันรั่วมันหกมันรั่วมันหกอะไรจะเกมมันรั่ว